อานิสงส์ของการถวายผ้าไตรจีวร ผ้าไตรจีวร คือผ้าจีวรสามผืน เป็นชื่อเรียกผ้านุ่ง ผ้าห่ม ที่พระภิกษุสงฆ์ใช้สอย มีความหมายว่า ผ้าสามผืน ซึ่งมีทั้งผ้านุ่งและผ้าห่ม อันได้แก่ สังฆาฏิ ผ้าจีวร และผ้าสบง แต่นิยมเรียกรวมกันว่า ไตรจีวร ส่วนในการเลือกซื้อผ้าไตรจีวร จะมีอยู่สองจุดประสงค์หลัก คือ เพื่อบรรพชาอุปสมบท หรือเพื่อถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ พระสงฆ์ส่วนใหญ่จะใช้เวลาอยู่แต่ในวัด ปฏิบัติธรรม และทำภารกิจของสงฆ์ ดังนั้น ญาติโยมที่นำผ้าไตรมาถวาย ก็เพื่อให้พระสงฆ์หมดความกังวลใจว่าจะไม่มีชุดนุ่งห่ม อีกทั้งผ้าไตรยังช่วยบำบัดความหนาว หรือป้องกันแมลงได้อีกด้วย ซึ่งมีผลต่อการดูแลสุขภาพของพระอีกด้วยเช่นกัน ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายผ้าไตรแด่พระสงฆ์จะได้รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ จะเป็นผู้ที่พร้อมด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์และเครื่องประดับ มีแต่ผู้คนให้ความเคารพยกย่อง มีเกียรติ เป็นที่ยอมรับของคนทุกหมู่เหล่า หากเมื่อใดก็ตาม จะต้องพบกับความมีอุปสรรค อุปสรรคนั้นจะผ่านพ้นไปด้วยดี ภัยอันตรายอื่นๆ อย่างเช่นสัตว์มีพิษ และของมีคมต่างๆ ก็ไม่สามารถทำร้ายได้ อานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นในชาติหน้า จะเกิดมาเป็นผู้ที่มีความเพียบพร้อมด้วยหน้าตาที่สวยสดงดงาม และสติปัญญาที่แหลมคม น่านับถืออย่างยิ่ง ผู้ถวายผ้าไตรจีวรแด่พระสงฆ์ด้วยจิตบริจาคที่บริสุทธิ์ อานิสงส์จึงบังเกิดเป็นผลบุญมหาศาล ดังนี้ 1. สามารถตัดบาปออกจากจิตใจ กำจัดกิเลส คือความโลภ ความตระหนี่ถี่เหนียว ให้บรรเทาเบาบางลง 2. ยืน เดิน นั่ง เป็นสุขใจ เบิกบาน เกิดความภาคภูมิใจในบุญกุศล บังเกิดความอิ่มบุญสุขใจ 3. พ้นจากความยากจน ความลำบาก ความขัดสนในทุกภพทุกชาติ มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยปัจจัยทั้งสี่ และ 4. เกิดชาติใดภพใด จะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม ผิวพรรณผุดผ่องแจ่มใส ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายผ้าไตรจีวรแด่พระสงฆ์จะได้รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ จะเป็นผู้ที่พร้อมด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์และเครื่องประดับ มีแต่ผู้คนให้ความเคารพยกย่อง มีเกียรติเป็นที่ยอมรับของคนทุกหมู่เหล่า เมื่อใดก็ตามจะต้องพบกับความอุปสรรค อุปสรรคนั้นจะผ่านพ้นไปด้วยดี ภยันตรายต่างๆก็ไม่สามารถทำอันตรายได้ ขออนุญาตขยายความเกี่ยวกับผ้าไตรจีวรเพิ่มเติม ผ้าไตรจีวรคือเครื่องนุ่งห่มของพระภิกษุในสมัยพุทธกาล การจะหาผ้ามาตัดเย็บเป็นเครื่องนุ่งห่มทำได้ยากมาก พระภิกษุต้องเก็บผ้าที่เปื้อนฝุ่นตามถนน ผ้าสกปรกจากกองขยะ หรือแม้กระทั่งจากผ้าห่อศพในป่าช้า เมื่อได้ผ้าเหล่านั้นมาแล้ว พระอานนท์จึงได้เป็นผู้ออกแบบการตัดเย็บ โดยให้พระภิกษุเอาผ้ามาตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนเล็กๆ และเย็บประติดประต่อกันจนได้เป็นลายคันนา ตามที่พระอานนท์ได้ออกแบบ แล้วนำไปซักให้สะอาด และย้อมให้เป็นสีเดียวกันด้วยสีตามธรรมชาติ เช่น สีจากเปลือกไม้ แล้วอธิษฐานใช้เป็นจีวร จึงเรียกผ้านั้นว่า ผ้าบังสุกุล หรือผ้าป่า ถึงแม้ผ้าบังสุกุลจีวร จะเป็นผ้าที่ไม่มีใครอยากได้ แต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากสำหรับพระภิกษุ เพราะใช้เป็นเครื่องนุ่งห่ม เพื่อป้องกันความร้อน ความหนาว อันเกิดจากดินฟ้าอากาศ และสัตว์พวกเหลือบ ยุง หรือสัตว์เลื้อยคลานมีพิษทั้งหลาย รวมทั้งใช้ปกปิดอวัยวะ เพื่อไม่ให้เกิดความละอาย แต่จุดมุ่งหมายที่แท้จริงก็คือ เพื่อให้เป็นผู้มีความสันโดษ มักน้อย มีสติสัมปชัญญะ เป็นผู้เลี้ยงง่าย อยู่ง่าย เพราะพระภิกษุยังชีพอยู่ได้ เพราะชาวบ้าน และต้องไม่สร้างปัญหาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน รวมทั้งที่อยู่อาศัยก็ให้เป็นไปตามอัตภาพ เดิมพระพุทธเจ้าและพระภิกษุใช้เครื่องนุ่งห่มเพียงสองผืน คือจีวรหรือผ้าห่ม และสบงคือผ้านุ่งเท่านั้น แต่เมื่อคราวที่พระองค์ทรงห่มจีวรผืนเดียว ประทับอยู่กลางแจ้ง ทรงพิจารณาเห็นว่า พวกภิกษุที่ทนหนาวไม่ได้ ถ้าห่มผ้าซ้อนอีกจะพอทนได้ จึงทรงอนุญาตให้พระภิกษุใช้ผ้าจีวรซ้อนเป็นสองชั้นได้ หลังจากนั้นเครื่องนุ่งห่มของพระภิกษุจึงเป็นสามผืน ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าไตรจีวร อันประกอบด้วย 1. จีวร หรืออุตราสงฆ์คือผ้าใช้สำหรับห่ม 2. สบง หรืออันตรวาสก คือผ้าใช้สำหรับนุ่ง เป็นผ้าสี่เหลี่ยมเหมือนผ้าขาวม้า แต่กว้างกว่า ตามพระวินัยกำหนดการนุ่งไว้คือ ด้านบนนุ่งปิดสะดือ แต่ไม่ถึงกระโจมอก ด้านล่างปิดหัวเข่าทั้งสองลงมาเพียงครึ่งแข้ง ไม่ถึงกรอมข้อเท้า การนุ่งอย่างนี้เรียกว่า นุ่งเป็นปริมณฑล 3. อังสะ คือผ้าที่ภิกษุสวมเฉียงบ่า คล้ายห่มสบายเฉียงของผู้หญิง หรือเสื้อกล้ามของผู้ชาย คือมีบ่าด้านเดียว เย็บติดกันด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่ง ติดกระดุมบ้าง ติดสายสำหรับผูกให้กระชับในเวลาสวมบ้าง ติดกระเป๋าไว้ด้านหน้าบ้าง ด้านที่เย็บติดกันบ้าง เวลาใช้สวมปิดบ่าซ้าย เปิดบ่าขวา สมัยพุทธกาลไม่ปรากฏว่ามีการใช้ผ้าอังสะ 4. สังฆาต คือผ้าผืนใหญ่เหมือนจีวร หากอากาศหนาวจะใช้ห่มซ้อนอีกชั้นหนึ่ง เพื่อป้องกันความหนาว 5. ผ้ารัดอก คือผ้าใช้สำหรับรัดรอบเอวหรืออกเมื่อเวลาห่มดอง ห่มดองคือการห่มผ้าของพระภิกษุสามเณรแบบหนึ่ง โดยห่มเฉียงบ่าคือเปิดบ่าขวาปิดบ่าซ้าย ผ้าสังฆาตแล้วคาดอกหรือผ้ารัดอก 6. รัดประคต หรือประคตเอว หรือผ้าประคตรัดเอว หรือกายภัณฑ์ คือเครื่องคาดเอว หรือสายคาดอกของพระภิกษุสามเณร 7. ผ้าประเคนหรือผ้ากราบ คือผ้าพับที่พระสงฆ์บวชใหม่ใช้รองกราบพระ แต่พระทั่วไปจะใช้ผ้ากราบเวลารับประเคนของจากสตรี และนี่คืออานิสงส์และเรื่องราวความเป็นมาของผ้าไตรจีวร ขอบพระคุณสาธุชนกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับชมและรับฟัง ได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ